วันนี้เรามาอยู่กันที่ยาโยอิสาขาสยามนี่วันนี้มากับ นี่ใครเอ่ย
อีฟค่ะ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าสวยขึ้นไหม
สวยไม่เจอกับเต๋2 ปีแล้ว
ไปจี้ไฝมาข้างทาง
นิติพลค่ะ
นี่แล้วก็มากับคนนี้
อุ๋มค่ะ
อุ๋มสวยตลอดเลยสวยตั้งแต่ตอนม.ต้นยันปี3เลยยังสวยอยู่เลย
ไม่จริง แต่นี้มีพัฒนาการขึ้นนะ
วันนี้เรา ไม่ได้เจอกันมานาน
ใช่ รักนะคะ รักคนถ่ายนะ
คือไม่ได้เจอ
เรียนหน่อย
กันมานานมากเป็นระยะเวลาประมาณ2 ปีซึ่งพอมาเจอหน้ามันอีกรอบแล้วก็ หนังหน้าก็เป็นอย่างนี้
ก็สวยเหมือนเดิมอ่ะสวยปะก็สวยอ่ะ
สวยไหมไม่สวยเนาะ
เออ ก็สวยดีอ่ะ อืมสวยอะ
คือวันนี้กินเจมาได้4 วันแล้วแต่ว่ามาตะบะแตกเพราะว่านี่เราจะมาดู นี่เรามากินแซลมอนน่ากินมากเลย แล้วก็หมูอบชีส นี่เรามัวแต่ถ่ายอยู่เขากินหมดแล้ว ถ่ายกันสุดสวย
อร่อย อร่อยมาก
สุดสวยที่เพิ่งไปจี้ไฝมา แล้วก็อุ๋มนี่ เฮ้ยอุ๋มสวยว่ะ
พอยังอ่ะจบยังอ่ะ
ก็ขอตัวไปกินกันแล้วนะบ๊ายบาย
กินไหมอ่ะ บ๊ายบาย
อุ๋มไม่ค่อยเต็มใจ
ทำอ่ะ หิวไหม